สวัสดีครับ มาพบกับข่าวฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะครับ ข่าวแรกนะครับ เปิดรายชื่อ สามสิบ โค้ชชาวไทยที่ผ่านการอบรมหลักสูตร Pro License เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่คุมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้ประกาศถอนตัวจากการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และทำหน้าที่ดูแลชุดใหญ่เพียงชุดเดียว เนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ และตอนนี้ก็ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะเป็นโค้ชชาวไทยหรือไม่ อย่างไรก็ตามตามระเบียบของ เอ เอฟ ซี นั้น ได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจน ผู้ที่จะมาสามารถทำหน้าที่จะต้องมีใบอนุญาตเป็นผู้ฝึกสอนระดับ เอ เอฟ ซี Pro License หากไม่นับเป็นเฮดโค้ชต่างชาติ ตอนนี้ก็มีโค้ชชาวไทยที่จบหลักสูตร Pro License ทั้งสิ้น สามสิบ คน ซึ่งจะสามารถเข้ามารับงานนี้ ส่วนจะมีใครบ้างนั้น ไปติดตามกันได้เลย โค้ชดีกรี Pro License รุ่นที่หนึ่ง หนึ่ง เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำหน้าที่โค้ชฮองอัญญาลายในวีลีกเวียดนาม สอง จตุพร ประมลบาล ทำหน้าที่โค้ชพามแบงคอกในลีกไทย สาม สาม จดินมิลาบ ทำหน้าที่โค้ชคัสตอม ลาดกระบังยูไนเต็ดในไทยลีกสอง สี่ อรุณ ตุลวัฒนางกูล วิทยากรด้านผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ห้า วรวุฒิศรีมาคะทำหน้าที่โค้ชเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ในไทยลีกสอง หก ทศตวรรณศรีปาน ประธานเทคนิคทรูแบงคอกยูไนเต็ดในไทยลีกหนึ่ง เจ็ด หนึ่งฤทัยสะทองเวียน ทำหน้าที่โค้ชฟุตบอลหญิงบัณฑิตเอเชีย แปด เสกสรรศิริพงษ์ทำหน้าที่โค้ชกำแพงเพชร เอฟ ซี ในไทยลีกสาม เก้า ธงชัยรุ่งเรืองโรจน์ทำหน้าที่โค้ชแพร่ยูไนเต็ดในไทยลีกสอง สิบ ทรงยศกลิ่นศรีสุขทำหน้าที่โค้ชระยอง เอฟ ซี ในไทยลีกสอง สิบเอ็ด วิทยาเลาหากูลประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคชลบุรี เอฟ ซี สิบสอง ประสบโชคโชคเหมาะ ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูทีมเยาวชนทรูแบงคอกยูไนเต็ด สิบสาม นพพร เอกสาตา รับราชการ สิบสี่ จักรพันธ์ ปั้นปี ทำหน้าที่โค้ชสมุทรปราการซิตี้ในไทยลีกสอง สิบห้า ธีรเวคิน ศรีหาวงศ์ประธานเทคนิคฝ่ายพัฒนาเยาวชนหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ไทยลีกหนึ่ง และ สิบหก สุภชาติ มานกิจ ทำหน้าที่โค้ชอุดรยูไนเต็ดไทยลีกสาม ส่วน ส่วนโค้ชดีกรี Pro License รุ่นที่สอง หนึ่ง ศิริศักดิ์ ยอดญาติไทย ที่ปรึกษาโรงเรียนเทพศิรินทร์ สอง ยานวิทย์คันธราช อาคาเดมี่ส่วนตัวที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สาม เอกลักษณ์ ทองอ่ำ ทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชนครศรียูไนเต็ดในไทยลีกสอง สี่ จิราวัฒน์ไหลนานานุกูล ทำหน้าที่โค้ชทีมเยาวชนทรูแบงคอกยูไนเต็ด ห้า สลาวุธตรีพันธ์ทำหน้าที่โค้ชสงขลายูไนเต็ดในไทยลีกสาม หก เจตนิพัฒน์ รัชตะเฉลิมโรจน์วิทยากรสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เจ็ด สุรพงษ์คงเทพธุรกิจส่วนตัว แปด ทวีศักดิ์โมลศิลป์ทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ในไทยลีกหนึ่ง เก้า อาลงกรณ์ทองอำรอตกลงสัญญากับสโมสร สิบ อัครพร ชลิตาพรทำหน้าที่โค้ชสโมสรฟุตบอลราชประชา สิบเอ็ด รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคทำหน้าที่โค้ชโพลิเทโร เอฟ ซี ไทยลีกหนึ่ง สิบสอง อิสระศรีทะโลประธานสโมสร เอฟ ซี เขากำแพง สิบสาม ประจักษ์เวียงสงทำหน้าที่โค้ชกระบี่ เอฟ ซี และ สิบสี่ สุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ผู้อำนวยการของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจบ เอ เอฟ ซี Pro License จากประเทศสิงคโปร์ สำหรับช้างศึก ยู ยี่สิบสาม มีโปรแกรมการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม เตรียมลุยทัวร์นาเมนต์สำคัญประกอบไปด้วยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ยังไม่มีการกำหนดการแข่งขันซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอเชียนเกมที่ประเทศจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกยังไม่มีกำหนดการ โดยรอบสุดท้ายของเอเชียเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นในรอบสุดท้ายโอลิมปิกปี ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย ส่วนข่าวต่อมานะครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวก วี เอ็น หลังเห็นสี่ทีมเข้าร่วมแข่งขันคิงคัพที่ประเทศไทย ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้ง มีภารกิจสำคัญล่าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน ซึ่งเป็นโปรแกรมช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ โดยสามารถเรียกนักเตะจากสโมสรเจ้าภาพร่วมทีมชาติได้โดยไม่มีข้อเงื่อนไข แต่โดยเงื่อนไขใหม่ของทางสมาคมฟุตบอลไทย เตรียมสร้างยุคใหม่ โดยจะไม่ใช้ชุดหลักชุดใหญ่ในการแข่งขันอีกต่อไป หากไม่ใช่รายการในระดับเอเชีย โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยไทยแลนด์ อันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โลก มาเลเซียอันดับโลก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทาจิกิสถานอันดับโลก หนึ่งร้อยแปด ทรินิแดดและโทเบโก อันดับโลก หนึ่งร้อยหนึ่ง วันนี้นะครับแอดมินจะนำความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียน รวมถึงความคิดเห็นแฟนบอลเวียดนาม หลังจากพวกเขาได้เห็นรายชื่อ สี่ ทีม เขาร่วมการแข่งขันศึกฟุตบอลคิงคัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทย คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับจะเชียร์ไทยแลนด์และมาเลเซียรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ที่สองนะครับขอให้โชคดีประเทศไทยและเวียดนามจากเวียดนาม คอมเมนต์ที่สามนะครับไทยศูนย์ประตูต่อสอง ทรินิแดดและโตเบโก จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่สี่นะครับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมทรินิแดดและโตเบโกเป็นทีมที่ดี พวกเขาเคยเข้าร่วมฟุตบอลโลกมาแล้ว คอมเมนต์ที่ห้านะครับฉันวางแผนจะดูแมตช์นี้ในเดือนหน้า น่าเสียดายที่จะจัดที่เชียงใหม่และไม่ใช่กรุงเทพจากแฟนบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์ที่หกเราเคารพประเทศไทยและมาเลเซียเสมอขอให้โชคดี คอมเมนต์ที่ เจ็ด ทรินิแดดและโตเบโก เป็นทีมที่แข็งแกร่ง พวกเขามีการเล่นที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ที่ แปด จะสนับสนุนมาเลเซียและไทย เพื่อนจากแฟนบอลมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ เก้า ควรจะชวนอินโดนีเซียเข้าร่วมด้วย พวกเขาแข็งแกร่งมากๆ คอมเมนต์ที่ สิบ ขอให้โชคดี สองทีมจากอาเซียนของเรา คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด ขอให้ประเทศไทยโชคดี FIFA Day หวังว่าผู้เล่นชาวไทยจะได้รับฟอร์ม และจิตวิญญาณที่ดีที่สุดของพวกเขากลับคืนมา รอดูผลงานของชนาธิปหรือศุภณัฏฐ์นะคะ นี่ก็เป็นผู้เล่นสองคนที่ทำให้ฉันประทับใจมาก สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่รักจากเวียดนาม คอมเมนต์ที่ สิบสอง ทรินิแดดและโตเบโกแข็งแกร่งมากๆ สงสัยว่าผู้เล่นจากต่างประเทศจะปรากฏตัวหรือไม่ คอมเมนต์ที่ สิบสาม ทัวร์นาเมนต์สุดยิ่งใหญ่กับ สี่ ทีมที่ยอดเยี่ยม ยินดีกับไทยแลนด์และสมาคมฟุตบอลไทย คอมเมนต์ที่ สิบสี่ ทรินิแดดและโตเบโกเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แม้จะอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ฉันคิดว่าความแข็งแกร่งของพวกเขา เทียบได้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่มีอันดับสูงกว่าพวกเขา คอมเมนต์ที่ สิบห้า การแข่งขันที่ดีสำหรับการเตรียมลุยเอเชียนคัพ คอมเมนต์ที่ สิบหก รอบชิงชนะเลิศไทยปะทะมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด ทรินิแดดและโตเบโกเป็นทีมที่ดี ขอให้โชคดีประเทศไทยจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่ สิบแปด ขอบคุณประเทศไทย และมาเลเซียที่เชิญมาเลเซียมาเข้าร่วมการแข่งขันของคุณ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า ขอบคุณเวียดนามและไทยที่สนับสนุนทีมมาเลเซีย ฉันหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ ไทยเล่นตรินิแดดและโตเบโกแพ้ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด เวียดนามไม่เข้าร่วม หรือไทยเบื่อที่จะเชิญแล้ว ครั้งแรกที่เห็นชื่อตรินิแดดและโตเบโกประเทศนี้อยู่ที่ไหน และคอมเมนต์ที่ ยี่สิบสอง ฉันอยากเห็นแล้วไทยแลนด์ยุคใหม่ที่จะไม่ใช้ผู้เล่นตัวหลักเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับข่าวฟุตบอลไทย สวัสดีครับ